ลำเพลินไอดอลโชว์ ลำเพลินไอดอลโชว์
สวัสดีครับพี่น้อง พบพ้อกับช่องฟลุ๊ค ขวัญใจ ลำเพลิน Official นะครับ พบพ้อกันมื้อนี้อยู่ที่หนองคายครับ อยู่ที่ท่าบ่อนะครับ ติดริมโขงเลยพี่น้อง บรรยากาศริมโขงนะครับตอนนี้ ฝั่งพู้นก็สิเป็นฝั่งลาวนะครับ โอะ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  พู้นพี่น้อง เทื่อแรกเดะนี่ที่ผมได้เห็นไอ้แม่น้ำโขงนี่ เห็นของจริงแล้วขนลุกเลยครับพี่น้อง ยาวสุดลูกหูลูกตาแล้วกว้างแรงนะครับ หนองคาย เห็นแนวนี้ชื่นใจแล้ว ขออนุญาตเช็ดกล้องเด้อพี่น้อง จักว่ามันเป็นญ้อนกล้องหรือว่าเป็นญ้อน อั่น จอผมนะครับ นั่น เป็นญ้อนกล้องอีหลีว่าแล้ว นะครับ ฝั่งนั้นก็สิเป็นพ่อตุ้ยนะครับ กำลังถ่ายสัมภาษณ์อยู่
เจ้าก็เห็นจอนเจ้าเฮ็ดเวที
ที่ว่าหกเจ็ดคนตอนนั้นบ่ตอนเหลือบ่หลายนั่น
เออ เจ้าเห็นเวทีเวทีก็บ่ทันใหญ่ปานนี้ดอก
ตอนที่บอสถึกตอนที่บอสเหลือผู้เดียวบ่มีไผนะบ่
เออเราเราบ่เพิ่นก็ไปน้อง มาบริหารวงเงินเงินบ่มีพอเฮ็ดหั้นนะ
ติดตามได้โดนดี อืม
วันนี้เราเลยไปนอกไปหาเงินซะก่อน
อืม
มันบ่พอสิเฮ็ดบำรุงมันวงให้ดังหั้นนะเราก็คิดไป
เอาไงมันสิลมแล้วล่ะ
เออนั่นล่ะเขาบ่อยากเว้าจั่งซั้นมันติดลิขสิทธิ์
อืม เบารอดบ่เป็นหยังเพราะว่าบอสเราเป็นคนเปิดเผยเราบ่ปิด
เออ บ่อยากเว้าทับถมเพิ่นบ่อยากเว้า
บาดนี้
คำบ่ดี
บาดนี้เจ้านั่นไงบาดนี้ต่อ
เขาก็เบิ่งมาเรื่อยๆล่ะเรามาบริหารวงเราก็มาเป็นผู้บริหารวงแทนกัน พ่อใหญ่จวดเนี่ยนะก็เป็นผู้ใหญ่บ้าน
อืม
เราก็อยู่ในวงเดียวกันนั่นล่ะ
ครับ
ก็ฟ้อนอยู่ดีๆหั่นน่ะ
เออก็บ่เป็นหยังตัวนี้บ่เป็นหยังเอาพอมาต่อ
เออ บ่อยากเข้าใกล้กันดอกเรื่องมัน
ครับบ่เป็นหยังครับ
ไผไปมันเนาะ
เอาง่ายๆเอาไล่มาเลยว่าคำว่าผมพูดเลยเขาบอกอีพอในสามมือกับบ่แล้วพออีพอมัก
บ่จบ
บาดนี้พออีหลามาเอาปั๊บ
ครับมือเรียกเลย
ปั๊บเอาใส่เสื้อสีหยัง
ใส่เสื้อสีขาวแขนยาว
ปั๊บ
แล้วก็เฮ็ดผมมันแบบสาวบ้านๆธรรมดาเนี่ยก็ปักกิ๊บสองข้าง
ว้าเจ้า รู้จักปานนั้นติพ่อ
ใส่สูงใส่สูงขายาวดำแม่คนก็ใส่เสื้อลายสีเขียว
ปาด <laughs> ของแท้ตัวนี้
ย่างมา เออย่างมานั่งพ่อก็เลยว่าเอานั่งครับนั่งนั่ง
อืม
แล้วก็ เห็นไอ้ เสี่ยนนท์ผู้เจ้าคนนั้นน่ะ
ครับ
นั่งอยู่ทางหลังเนี่ยตอนงอก
ปาดของแท้ตัวนี้
อัน อีหล่าลำเป็นบ่พ่อพ่อก็ถามนะใช่ไหมน่ะ
เออ ครับ
เดินมือไปให้อีหล่าบอก โอ้อีหล่าก็พอลำได้อยู่ดอกพ่อแต่ว่าบ่เก่งอีหล่าก็สิสู้นะ
อืม อืม
พ่อก็ปลื้ม
พี่น้องครับที่ผมต้องเว้า
หัวยิ้มเลยพ่อมัน
นั่นเพราะว่าพอเรามักหลายบัดนี้ขายเพิ่นเว้ากับผม
ยิ้ม ผู้พ่อนี่ยิ้มบ่หุบเลยล่ะไป
เวลาบ่พอผมต้อง นิดนึงนะพี่น้องเด้อเดี๋ยวพี่น้องสิมาดราม่ากับผมอีก
พอ พอจะขึ้นเวทีปั๊บ
ต้องนิดนึงเนาะต้องแซงผมนิดนึง
ขึ้นเวทีร้องปั๊บเนี่ย
อู้ยผู้ตายของเบิดได้ฟุก
แสงสว่าง
ลูกชาย
พุ่งไปหาหน้าเวที
บู
คนอยู่หน้าเวทีเป็นพันมื้อนั้นน่ะ
๊ย มือแรกที่ผมไทยกับมือนั่นแหละคนเป็นหมื่นครับ
นั่นละเขาก็เห็นเจ้าไทยอยู่
อืม
พุ่งออกไปเจ้าก็ขึ้นไปท้ายน้ำกันนะกับบอดกับมันนั่นน่ะชุมนั่นน่ะ
ครับ ครับ
เสียงอีลานี่เป็นแสงออกไปเลยเนี่ยเป็นแสงคือพระอาทิตย์เนี่ย
โอ้ย
พุ่งไปหน้าเวทีคนยืน
เอาฟัง
นั่งอยู่หน้าเวทีทั้ง
ครับ
ตาค้างทั้งหงายทั้ง อยู่แสงลังคนอ่ะ
<laughs>
ตะดึงไปเสีย
ครับแมนแมนนะแมนแมนแมนมือแรกแมน
แสงสว่างอยู่ทางเวทีนี่
ครับ
ยังน้อยก็แสงนางเลย
โอ้
เป็นรัศมีออกจากตัวนางเลยนะ
ย ครับเขาเอิ้นว่าออร่าภาษาเนี่ยออร่า
เออ เออเป็น
ออร่าครับ
มีรัศมีออกเลย
ครับผม
เขาเรียกว่าแสงแสงรัศมีนะเป็นออร่าก็แม่นนะสมัยใหม่เขาเป็นออร่า
ครับผม ครับ <laughs>
พุ่งไปหน้าเวทีแกล้งจังปังไปเบิดคนนั่งอยู่เห็นเบิดทุกคน
นั่นพี่น้องเบิ่ง
ผมเบิ่งไปนะ
บาด
ผมเบิ่งตลอด ทุกวินาทีเลย
บ้านนี้ บ้านนี้ พอออกเพลงมาพอที่พอว่าพอว่าฟังบ่จบจากเธอเป็นหยังคือฟังบ่จบ
เอ้าดนตรีขึ้นมันบ่
ครับ
ดนตรีแต่ต้นขึ้นฟ้า ตอนนี้นะอีลาจะขึ้นนั่นเองเด็กกามันพูดหายแล้วหายแล้ว
ให้พี่พ่อน่ะให้แล้ว
หายแล้ว
อ๋อโถ่
แต่เมื่อไรก็บ่บ่ได้ฟังบ่ได้เบิ่งพออยู่บ่ได้หนวยหงุดหงิด
ปานนั้นเลยบ่พอ
กระวนกระวาย เงินซื้อโทรศัพท์ก็ไปซื้อมาใหม่
พูน
เนี่ย พอซื้อมามันหกพัน
ให้ว่าบอกไงเบิ่งจนโทรศัพท์ตาย
เบิ่งแล้วพ่อก็เออซื้อไหมพ่อก็ไปซื้อโทรศัพท์มาหกพัน
ซื้อมาอีก เบิ่งเด้อเบิ่งเอาผู้เพิ่น
<chuckles>
เนี่ย
ซื้อไหมบัดนี้
แฟนคลับตัวยงเลย
บัดนี้บ่เคยเบิ่งตัวยังบ่เคยเห็นตัวจริงจักเทื่อ
ว้า
มื้อนี้มื้อแรก
มือเรียกคิดในมือเรียกเลยค่ะโอ้ย
เจ้าสิท่าเบิ่งเลย มื้อนี้สิเบิ่งแท้
เบิ่งแท้ๆที่เอามาไล่เป็นของหลา
ๆบัดนี้แล้วเงินมาให้เพิ่นแล้วมาแล้ว
ยัง
ฝากให้ไผแน่นี่ตอนนี้เจ้าว่า
ไปสิให้หลาเนี่ยสองพันให้หมอนเออให้หลาสองพันเลยให้หมอนห้าร้อย
ให้ลาสองพัน เลย เอา หมอนอิงห้าร้อย
เออให้พอจุดแล้วพันหนึ่งให้แล้ว
โอ้ไปหาพ่อยุทธเนาะ
เออครับ
ครับผม
แล้ว
อืม
มื้อแลงก็สิให้พ่อยุทธพาไปเอาเอาให้
ได้ตัวบ่ยากตัว
ให้แม่
ไม่น้อย
ให้แม่น้อยเฮ็ดมาลัยให้ผมแหน่
เอาก็ดีตัว
เฮ็ดเป็นพวงมาลัยเด้อผมสิคล้องอีหล่า
ตาตอนนั้นบ่พอ
ผมสิไปย่างคล้องอีหล่าอยู่หน้าเวที
สักครั้งสักเทื่อนึง
ครับในชีวิตนี้พ่อสิเป็นจั่งใดก็อย่า
พอเจ้าให้ยังบ้านี้เอาละพอตอนนั้นบ่พอผมบ่ต้องให้คอยสิให้นำ
มันกั้นมาอยู่ล่ะ
ป้านั่นบ่เนี่ย
กันบ่อยู่อีหลีพอบ่ได้อุปโลกน์พอ
เข้าใจครับเข้าใจครับผู้มักผมผมเจอมาหลายผู้มักก็คือมักกะหลี
มันนั่นมันบ่แม่นว่ามักอีหล่ะพอนี่มองไกลกว่าพวกลูกอีกไกลกว่าพ่อยุทธมองมองอีหล่าอีก
ครับผม เอา บ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยัง
เออคือนี่ในในอดีตชาติ
ครับ
มันจะมีวังวังหนึ่ง
พูด
บ้านอีหล่านี่บ่เป็นบ้านเด้หำ
ครับเอา
มันเป็นวังของอีหล่าเป็นวังพระธิดา
เอาเอาครับผม
อีหนาคือพระธิดาในในอดีตชาติ
ครับผม นี่ครับพี่น้องบ่ธรรมดา
แล้วก็พ่อยุทธนี่คือโหรหลวง
โหนหลวงเลยครับผม
เออโหรหลวงเลยเป็นผู้นางเออเป็นนั่นนะเขาเอิ้นหยังนี่
นั่นแหละครับอำมาตย์อำหยังแหละครับพวกผมพวกผมจะเป็นทหารหลวงทหารหยังเป็นทั้งนั้นแหละ
เออทุกเจ้านี่ เป็น เออเป็นทหารหลวงเออเป็นองครักษ์จังซี่นะ
ผู้ผู้พิทักษ์รักษาองครักษ์เขากันนะเนาะ
เออองครักษ์จังซี่นะทุกเจ้านี่
นี่แหละอันคือผู้ตั้งวิธีคือแนวทหารแนวนานี่นะ
เออทหารนั่นน่ะมันผู้น่ะแม่นหมด
เอา บ้านนี้ ครับผม
บริวารของอีหลาทั้งนั้นเลย
ครับผม
ในอดีตชาติน่ะ
ครับ
คนเฮาถ้าบ่ได้ทำบุญร่วมกันน่ะจางก็บ่ได้คบบ่ได้เห็นตายไปซื่อๆก็บ่ได้เห็นเลย
อืม เอาบ้านนี้พอเพราะว่าเขาบอกอะไรกับว่านั่นดอกอีพอมีหยังที่ฝากให้หลาบ่เวลาผมมันนั่นนะมีหยังที่ฝากหาบ่
อา โอ้สิหมดแล้วแม่นบ่
ครับจะว่าว่าว่าเลยฝากหา
เออครับครับครับ
คำว่าเนี่ยให้อีหลารักษาความดีหรือว่าหยังก็ว่าไป
ฝาก พ่อพ่อเนี่ยพ่อแก้วเวียงโคกเด้ออีหล่าเด้อมื้อแลงพ่อ
เออ ตาเราหายดีพี่น้อง
พ่อสิเอามาลัยให้อีหล่าสองพัน
อืม
แล้วสิให้แม่น่ะเป็นผู้เฮ็ดมาลัยให้พ่อสิไปคล้องเอาเอง
อืม
ให้หมอนอิงกันห้าร้อย
ครับผม
โอ้ว่าบ่จัก
ผมเข้าใจครับพ่อเอาไหวดีพี่น้องผมกับ <laughs> นี่แหละผู้มักผู้เจอมาแล้ว
แม่นครับ
พ่อเจอหลายอยู่ผู้มักก็คือมักแล้วมัน
ขอโทษด้วยหลาน
บ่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 
บ่บ่เป็นหยังครับพ่อ <chuckles>
คือแบบมันมันมันย้ายมาได้หรอกพอมันมันกันออกมาจากใจของเขาเนาะ
ครับผม
เขาบอกผู้ใดที่ว่าอย่างไรความมักคือของความมักส่วนตัว
เฮารักด้วยความบริสุทธิ์เอ้ยด้วยความบริสุทธิ์
แม่นครับไผสิว่าจังกะซัง เอานี่ครับพี่น้อง
บริสุทธิ์ใจนี่
พอพอพออย่างนะครับพออย่างนี้
พ่อแก้วยัง
พอจะเป็นครูอายุเท่าไหร่พอนี่
ครับ เจ็ดสิบแล้วล่ะ
ฮะ
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบ
จ้ะ
โหดโพดมะม่วงบุกแตงเอาไอ้ตอนแข็งแรงเด้อพอเด้อเบิ่งใส่ข่อยเป็นดน
ครับ ครับ
ติดตามเวลาหน่อยเบิ่งแล้วก็ให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยเฮาสุขุคนเด้อ
ครับครับผมเบิ่งทุกคนผมเบิ่งทุกคนครับครับผมครับ
ให้กำลังใจนะครับ ขอบคุณหลายๆเด้อที่ทักทายเบาตุ้ยครับดีใจหลายครับขอบคุณครับพ่อ
ครับก็
นี่ครับพี่น้อง
ครับขอบคุณครับ
ความหักความแพงพี่น้องมันมันบรรยายไม่ได้หรอกพี่น้องมันบรรยายเป็นคำพูดออกมาไม่ได้มันต้องมาจากใจนะครับพี่น้อง
ครับ เห็นที่เจ้าข้อยก็
ครับผมผมก็ตกใจผมนึกว่าเจ้าหนี้มาทวงเงินผมเนี่ยผมนอนอยู่พ่อวันนี้เจ้าจะไปไสบ้านนี่
ข้อยก็ พอสิอยู่นำหมู่นี่ล่ะพอสิทำเช้าหอมนำมัน
เออ เออไปหาเสาผมนอนถ่ากันได้พักผ่อนคอยหูอยู่ว่าเจ้าของมาเลยปั๊บเนี่ยเจ้าสิให้กันนี่เล่นอะไรก็เล่นกับข่อยหล่นนี่
ครับ มันเป็นของพ่อที่ให้
นั่นเจ้าให้แล้วตอนนี้พ่อเอ้ยไปเอาพักผ่อนกันพ่อ
ครับครับครับโอ้ยพ่อ
เอาพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับ
ตัวนี้มันนี่
มื้อนี้ไม่กำลังใจเพื่อตามเบิ่งอีพ่ออัน
นะครับพี่น้อง
พ่อพ่อพ่ออัน
มา
พ่อพ่อนะนะ
พ้อ อั่น
พ่อจะเอาเป็นคุกอายุเจ็ดสิบปีแล้ว
พ้อ FC โดยบังเอิญนะครับ กำลังหยิบกล้อง
เด้อ เป็นกำลังใจ
ขึ้นมาถ่ายบรรยากาศพื้นที่นะครับ ก็เลยว่าเห็นพ้อเพิ่นสัมภาษณ์ก็เลยย่างมาเบิ่ง
สาธุ
สถานการณ์ ก็ <laughs> ตื้นตันนำเลานะครับ คือจั่งผมมาสาวน้อยแรกแรกล่ะ เพราะว่าผมก็บ่เคย อั่น พ่อเลาบ่เคย อั่น เห็นสาวน้อยแท้แท้เลย บ่เคยได้นั่งเบิ่งของแท้นะครับ เบิ่งแต่ผ่าน YouTube ผ่านสื่อโซเชียลนะครับ บัดทีนี้ได้มา เห็นของจริง ได้มาพบมาพ้อเลาก็ดีใจนะครับ ตื้นตันใจ ปลาบปลื้มใจ นี่แหละครับความรักความแพงของ FC สาวน้อยนะครับพี่น้อง เดี๋ยวสิ ก่อนสิลงคลิปนะครับ เดี๋ยวสิพาย่างขึ้นไปเทิงเทิงซะก่อนนะครับว่าเวทีตั้งอยู่บ่อนใด ริมโขงนี่คือริมโขงจริง ๆ เลยนะครับ แต่ว่าข้อยติดใจน้ำโขงแท้พี่น้องเอ้ย บุญวาสนาล่ะเด้อได้มาเห็นมาพบมาพ้อ คือจั่งทางพี้ไปพ้อทะเลพู้นล่ะเนาะ <laughs> ทางทะเลมาพ้อน้ำโขง ทางน้ำโขงไปพ้อทะเล เนี่ยนะครับ อันนี้สิเป็นบ่อนตั้งเวทีนะครับพี่น้อง นี่กำลังตั้งเลยนะครับ ป๊าด ชมบรรยากาศริมโขง นั่งแต่งหน้า เฮ้ย มื้อนี้ฟินแรงครับพี่น้อง เอาล่ะครับ คลิปนี้ก็สิขอ จบไปเพียงส่ำนี้นะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าอาจสิพาย่างทัวร์งานนะครับพี่น้อง ก็จั่งว่ากันอีกทีนะครับ เอาภาพ บรรยากาศฝั่งพู้นนะครับ ไว้ก่อนลง ครับ ก็ ฝากไว้เพียงส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ